วันนี้จะมาปั่นน้ำนะครับ เพราะช่วงนี้เข้าเดือนเมษาแล้วนะครับผมช่วงหน้าร้อนแล้วนะครับ อ่าก็ลองขายไปเมื่อวานหนึ่งวันแล้วนะครับ วันนี้จะ พามาดูการปั่นแล้วก็การใส่การผสมสูตรแบบละเอียดนะครับผม อ่าจะเอาไปขายวันนี้นะครับวันนี้ก็จะทำอ่า ปั่นหนึ่งสูตรนะครับพอปั่นเยอะเดี๋ยวจะ อ่า มันจะไม่หมดนะครับผมเราจะปั่นหนึ่งสูตรนะครับอ่านี่น้ำแข็งที่เราล้างแล้วนะครับผม อ่าน้ำแข็งที่ซื้อมาปุ๊บเราจะใส่ไอ อ่ากระป๋องนะครับกระป๋องจะเจาะรูนะครับ กระป๋องจะเจาะรู เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ อ่านี่คือกระป๋องนะครับผม ที่ถ้าเวลาเราใส่เต็มปุ๊บมันจะอยู่ ใส่เต็มปุ๊บแล้วพอเราล้างไปปุ๊บมันจะอยู่ที่สามกิโลนะครับผมก็คือหนึ่งสูตรนะครับ อ่าใช้กระป๋องเล็กนะครับ อ่าแล้วก็เจาะ อ่าตรงรูรูตรงก้นนะครับผมเพื่อให้ระบายน้ำนะครับ อ่า ระบายน้ำได้ดีนะครับผม ใส่ปุ๊บแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เราก็เอาลง ลงล้างนะครับพอล้างน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าเราก็เอาไปชั่งนะครับให้ได้สามกิโลนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาเทใส่ในถังนะครับ อ่านี่ก็เป็นผง ผงไอ้น้ำมะพร้าวนะครับผม ไอ้ผงน้ำมะพร้าวหนึ่งสูตรเราใช้อยู่ อ่า ร้อยกรัมนะครับผม แต่แต่ในนี้จะเป็นถังตวงแบบ มิลลิลิตรนะครับ อ่า เอ็ม แอล นะครับผมผมใช้แบบมิลลิลิตรนะครับร้อยมิลลิลิตรนะครับผม อ่าอย่าอย่าเกินแล้วก็อย่าต่ำนะครับผมถ้าต่ำมันจะเสียรสชาติและกลิ่นนะครับถ้าสูงเกินไปมันก็จะไม่ได้สัดส่วนแล้วก็เข้มเกินไปนะครับผม แล้วกลิ่นจะ สูงกว่า แล้วก็มันจะมีกลิ่นโดดเด่นเกินไปนะครับผม มันจะทำให้ไม่ได้กลมกล่อมนะครับผมอย่าอย่า อย่าแหกสูตรนะครับผม ถ้าแหกสูตรเดี๋ยวมันจะมีแบบหวานเกินไปน้อยน้อยเกินไปนะครับ อ่าร้อยหนึ่งร้อยมิลลิมิลลิลิตรนะครับผม ส่วนใช้ไอ้ผง มะพร้าวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไอ้ วิธีการใส่เราก็โรยลงไปนะครับอ่า ส่วนผงอ่าผมใช้แบบนี้นะครับผม ผงชาไข่มุกนะครับของอีเหวินนะครับผมไอ้ส่วนถุงมันอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจพวกสีนะครับให้สนใจตรงนี้นะครับผม อ่า มะพร้าวแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของอีเหวินนะครับ เพราะถุงเขา จะ บางบางทีมันจะเป็นถุงเล็กนะครับผมที่เป็นรูปมะพร้าวนะครับ แล้วก็เนี่ยเขาจะใช้ถุงอื่นนะครับ อย่าไปสนใจเรื่องถุงนะครับผม ถ้าเป็นถุงเล็กจะเป็นเป็นเป็นแพ็กเกจแบบแบบตรงตัวนะครับ แต่ตัวเนี้ยผงข้างในเป็นผงมะพร้าว แต่ว่า ไอ ถุงมันอะเป็นถุง อาจจะเป็นของอย่างอื่นนะครับผม ใช้ของแบบนี้ใช้ อ่าผงน้ำมะพร้าวแบบนี้นะครับ ที่ผมใช้นะครับของอีเหวินนะครับ ชาไข่มุก ครีม หนึ่งสูตรใช้อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับผม ผมใช้ตวงแบบลิตรนะครับ อ่ามิลลิลิตรนะครับผม ไม่ใช่แบบกรัมนะครับ ถ้าเราชั่งตวงแบบกรัมอ่ะมันจะได้น้อยเดียวนะครับผม อ่าแบบมิลลิลิตรนะครับ ใช้แบบของตวงแบบมิลลิลิตรหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็เกลือ เกลือ หนึ่ง นี่คือหนึ่งสูตรนะครับผมหนึ่งสูตรหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ เกลือ ใช้หนึ่งช้อนครึ่งนะครับผม อ่าต้องตักแบบพูนๆเลยนะครับ พูนๆอย่าพูนมากนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับหนึ่งช้อนแล้วก็ครึ่งนะครับ ครึ่งก็ประมาณนี้นะครับผม นี่คือหนึ่งสูตรนะครับ
หนึ่งช้อนชาครึ่ง
ส่วน ส่วนเกลือที่ใช้คือซองสีแดงนะครับผม อ่าจะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ขอเน้นซองสีแดงนะครับ ส่วนมากก็ไม่มีมีไม่กี่ยี่ห้อนะครับผม อ่า แล้วซองสีน้ำเงินสีฟ้าสีอย่างอื่น ผมแนะนำว่าอย่าใช้นะครับ เพราะว่าใส่ไปปุ๊บ มันจะเค็มเกินนะครับผม เค็มเกินเลยนะครับ เค็มมากครับผม อ่าหลังจากที่เราได้ปุ๊บเกลือ พร้อมเราใส่นะครับผม อ่า เชื่อมนะครับผมที่เราผสมแล้วนะครับ อ่าน้ำเชื่อมอยู่ที่ประมาณหนึ่งสูตรก็ สามร้อยห้าสิบนะครับผม เราก็ใส่ไปเลยนะครับสามร้อยห้าสิบ อ่าประมาณนี้นะครับสามร้อยห้าสิบ ครับ ส่วนกลิ่นนะครับผมผมใช้ กลิ่นมะพร้าวน้ำหอมนะครับผมไม่รู้ว่าซูมเห็นหรือเปล่านะครับ อ่า อันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งสูตรหนึ่งซีซีนะครับผม หนึ่งซีซีไปเลยนะครับ เอาใส่ในน้ำเชื่อมเลยนะครับผม แล้วอีกกลิ่นหนึ่งคือ อ่า กะทินะครับ อีกหนึ่งซีซีนะครับผม หลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาน้ำเชื่อมลงนะครับ เทไปแบบนี้เลยนะครับผม หลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนทำมาให้พยายามใส่แมสนะครับใส่หมวก แล้วก็เสื้อมิดชิดนะครับผ้ากันเปื้อนนะครับแต่นี่เป็นเร่งด่วนนะครับผม เลยได้แค่แมสนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่หมวกเกิดผมเราตกเข้าไปหรือใส่เสื้อที่มันไม่กระชับนะครับขนจักรแร้เราคงจะตกไปได้นะครับเพราะว่าเราต้องใช้ มือนะครับ หรือใส่ถุงมือด้วยนะครับเข้าไปคนข้างในนะครับผมเดี๋ยวสิ่ง มันจะตกลงไปแล้วก็เวลา ลูกค้าเห็นมันจะ อ่าเสียร้านของเรานะครับผม อ่าหลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝา ปิดฝาแล้วทำการ ปั่นกันนะครับเดี๋ยวจะบอก เดี๋ยวจะบอกวิธี เดี๋ยวจะบอกวิธีปั่นนะครับผม ว่าอ่า ตอนขึ้นข้างบนเนี้ย ถ้าเป็นหนึ่งสูตรมันจะมีหนึ่งสูตรกับสองสูตรนะครับใช้เวลาไม่เหมือนกันนะครับต้องเป๊ะนะครับผม อ่าถ้าถ้าหนึ่งสูตรเนี่ยเราจะตั้งแบบเนี้ยใช้อยู่หกวินะครับ นับในใจนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกพอหกปุ๊บเราก็จะเอียงไปสี่สิบห้าองศาใช้ไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้สี่นะครับแล้วก็ขึ้น แล้วปลดสวิตช์เบรกเกอร์นะครับให้เร็วด้วยนะครับเพราะว่าเราช้าไปแค่หนึ่งวิหรือสองวิ รอบมอเตอร์มันจะปั่นเร็วถึงกับ สองสามร้อย รอบต่อวินาทีเลยนะครับ แล้วมันจะทำให้ไอ้น้ำปั่นของเราจะจะไม่ไม่เป็นเกล็ดหิมะนะครับแล้วมันจะเหลวแล้วมันจะเป็นน้ำเยอะนะครับ ต้องเป๊ะนะครับถ้าปั่นนานแค่ สองสามวิสี่ห้าวิก็ไปแล้วนะครับ นับในใจปุ๊บลงปั๊บนะครับผม แล้วก็ทำมันลงแบบนี้เสร็จแล้วขึ้นขึ้นปุ๊บเราจะ ใช้ไม้พายนะครับไอ้ที่ มันกระเด็นอยู่ข้างๆนะครับเพราะว่าถ้าสูตรเดียวมันจะ มอเตอร์มันแรงครับมันสะบัดให้ อ่าพวก น้ำแข็งน้ำปั่นเราอะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับที่เขาทำถังสูงเพื่อไม่ให้มันกระเด็นนะครับ พออย่างนั้นเราก็ใช้ อ่าไม้พาย อ่า เขาเรียกว่าไงขูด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 หรือว่ายังไงให้มันลงนะครับอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่างที่สุดนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น เราก็ปั่นอีกทีนะครับว่าตั้งนี้สี่ สี่นะครับ แล้วก็ยังมา อีกสี่นะครับ แล้วก็พอขึ้นปุ๊บจบ ลงเบเกอร์จบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำกัน ทุกทีนะครับอ่าถังผมจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเบเกอร์มันจะใกล้มือนะครับแต่วันนี้ อ่ามันมันเบเกอร์มันไกลนะครับผมถ้าเวลาทำจริงๆขายจริงๆอ่ะ ให้เบเกอร์อ่ะมาอยู่ใกล้เรามากที่สุดนะครับที่เรามือเราถึงนะครับ แต่วันนี้ทำทำเพื่อให้ดูประกอบก่อนนะครับ เรียบร้อยเราจะมาคนกันนะครับ เราจะมาคนนะครับ นี่นะครับมันก็ ถ้าเป็นถังใหญ่มันจะแป๊บเดียวนะครับผมแต่ถ้าจะแค่นี้พอก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ละเอียดพอนะครับเนี่ยครับถ้าเวลาเราปั่น อ่าสูตร น้อยเกินไปนะครับ ถ้าเราปั่นสูตรน้อยเกินไปน้ำแข็งจะไม่ละเอียดแล้วก็มันจะเหลวนะครับ มันจะทำให้ไม่เป็นเกล็ดหิมะ อ่ามันต้องสองสูตรครับถ้าถังใหญ่แนะนำให้มือใหม่ใช้ อ่าสิบสามนะครับผม อ่าปากถังกว้างสิบสามนะครับ อ่ารอบนะครับ ใช้เวลาสั้นกว่านะครับผม ใช้แค่สี่ วินะครับ ตอนนี้ถือว่าปั่นนานนะครับเพราะว่ามันดูจะเหลวเลยนะครับ เพราะมันไกลไกลมือ มันไกลมือนะครับผม เข้ามาดูครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะครับผม อ่าความละเอียดจะประมาณนี้นะครับ ละเอียดเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีน้ำนี่ที่มีน้ำนี่คือ เราปั่นสูตรน้อยนะครับ ใช้แค่สูตรเดียวนะครับผมแล้วก็ใช้เวลานานไปอีกหลายวินะครับ มันเลยทำให้เป็นน้ำถ้ายิ่งนานยิ่งมีน้ำเยอะนะครับผม มันจะทำให้เหลวนะครับ หนึ่งสอง อ่าส่วนปั่นน้ำ อ่าสูตร น้ำมะพร้าวนะครับผม อ่าจบเพียงเท่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวตอนเย็นนะครับผมมาดูการเก็บ เก็บน้ำที่เหลือนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิธีการเก็บน้ำที่เหลือเพื่อที่จะเอาไปปั่นต่อในวันพรุ่งนี้นะครับผม อ่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ